PIRAMYST ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสัญชาติไทยน้องใหม่ ดึงคู่จิ้น บิลลี่เบบ นั่งแท่นพรีเซนเตอร์คู่ บริษัท เอส พี เค สยามเฮลท์แคร์จำกัดภายใต้การบริหารของคุณศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา จัดแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทในชื่อ PIRAMYST ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟท็อกซี่ ไฟเบอร์พรีไบโอติกแบรนด์แรกในไทยที่ช่วยเพิ่มบิฟิโดแบคทีเรียในลำไส้ผสมสารสกัด และวิตามินที่มีฤทธิ์ในการขับน้ำและกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ภายใต้แบรนด์ Fit and Detox หุ่น Fit and Firm พร้อมยังช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย เลยนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ FITOXY ทั้ง สาม กลิ่น งานนี้ได้ดึงสองหนุ่มนักแสดงมากความสามารถที่ใส่ใจดูแลในเรื่องของสุขภาพ ตรงตามคอนเซปต์หลักของแบรนด์ บิลลี่ ภัทรชนอ่อนสะอาด และเบฟ ธนทัศน์พันธ์วิริยกุล ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คู่แรกของแบรนด์ หวังเจาะตลาดคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์ทันสมัย ชอบออกกำลังกาย ใส่ใจในเรื่องของอาหาร ให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดี และอยากทำตัวให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอจากทั้งภายในและภายนอก
วันนี้เรียกว่าเปิดทั้งในตัวแบรนด์ก่อนเลยครับ เป็นแบรนด์ชื่อ PIRAMYST ครับ ก็จะเป็นแบรนด์เรียกว่ามีทั้งแบบว่าอนาคตอาจจะมีเครื่องสำอางด้วย แต่ตอนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของแบบอาหารเสริมต่างๆครับผม ซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวเป็นไฟท็อกซี่ครับ ซึ่งไฟท็อกซี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของดีท็อกเอง ในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สูตรครับผมตามสีเลยในข้างๆนะครับผมทั้งนี่มามาก่อนเลยอันนี้ก็คือคอมมูชะนะครับผมเป็น honey lemon นะครับผมก็จะช่วยเหมือนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองใครที่รู้สึกว่าเออท้องอืดท้องเฟ้อเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือช่วยอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ไอตัวต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นกีวีนะครับผม
ครับผม
fruit punch นะครับผมซึ่งตัวนี้ส่วนผสมของเขานี่คือแบบว่าช่วยเหมือนกันใครที่รู้สึกมีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอาหารการเป็นเรื่องท้องเฟ้อนะครับผมก็ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ยเขาช่วยได้เต็มๆเลยนะครับผมใครรู้สึกท้องผูกเองเขาก็สามารถช่วยได้ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นเองนะครับผมแล้วก็นี่เป็นสูตรสุดท้ายเลยนะครับผมนี่สูตรสุดท้ายจะเป็นสีชมพูนะครับผมจะเป็นอาซาอินะครับผมเป็นอาซาอินะครับผมจริงๆตัวอาซาอิตัวนี้เป็นเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่นะครับผมมาจากป่าอเมซอนเลยนะนะครับผมซึ่งตรงนี้ใครรู้สึกว่ากังวลใจนะครับมีปัญหาเรื่องสัดส่วนเองรู้สึกว่าฉันจะบวมน้ำบวมโซเดียมเวลาทานอาหารแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะครับใครที่อยากเรียกว่าทานมากขึ้นในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าเราจะกินแล้วโซเดียมจะทำให้เรารู้สึกอวบขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้แก้ไขปัญหามากครับเพราะเขามีส่วนผสมในการที่ช่วย
อืม อ่าใช่ ครับผม
drain น้ำนะครับผมทำให้เรียกว่าช่วยรักษาสัดส่วนนะครับผมแต่ทุกๆตัวเนี่ยช่วย
ใช่ อืม
drain น้ำอยู่แล้วครับแล้วก็ผสมวิตามินด้วยทางวิตามิน
ใช่
ซี เองวิตามิน บี หก เองนะครับผมที่จะช่วยเรียกว่าบำรุงนะครับผมผิวพรรณเราด้วยนะครับผมเรียกว่าดีตั้งแต่นะครับผมระบบภายในสู่ระบบภายนอกเลยครับ
ใช่ ใช่ครับรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ ได้ทั้งเซนส์แล้วก็ทาง PIRAMYST อะให้มาเป็นครอบครัว
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่เซนส์บอกครับ เราคือคนคุ้นเคยกันที่เราอยู่กันมานานอย่างเงี้ยแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งมันคือปัญหาที่พวกเราได้เกิดขึ้นจริง ๆ
ใช่
ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยที่เซนส์ให้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองแล้วก็มีความสุขสุขภาพดีไปกับตัว
ครับ
PIRAMYST ครับ
ครับผมตอนแรกก็ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบด้วยครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์อ่ะจริงๆเพราะว่าด้วยการที่แบบเราพักผ่อนเองมันไม่มันไม่เป็นเวลาแล้ว
อืม อืม
ครับ
อืม
มันส่งผลกับระบบขับถ่ายโดยตรงด้วยแล้วนี้
ใช่
ไอตัว PIRAMYST นี้มันก็จะมีวิตามินหลายตัวเข้ามาช่วยด้วย
อืม
อันนี้ก็ตื่นเต้นมาก
ผมหนึ่งแพ็คนะครับ
อ่า
ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลุ้นรับบัตร fansign นะครับ ห้าสิบ ใบเลยครับผม
อ่า
ไม่หมดไม่หมดในในแบบสามแพ็คนะครับ
อืม ใช่
ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ มีร้อยห้าสิบใบรวมเป็นทั้งหมดสองร้อยใบเลย
สองร้อยใบอ่า
ใช่ครับ ก็จะมีกิจกรรม fansign ให้น้องๆ ทั้งหมด สองร้อยใบครับ
ใช่
ตามราคาที่ซื้อเลยว่าซื้อกี่แพ็ค ก็จะมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ที่จะลุ้นว่าเราจะได้เป็นหนึ่งใน
ใช่
สองร้อย หรือเปล่า
ใช่ครับ
ประมาณนั้นครับ ตอนนี้ครับก็สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เลยนะครับ
อืม
Shopee Lazada เองนะครับ ผมก็ชื่อเอ่อร้านว่า PIRAMYST นะครับ ผมพิมพ์เข้าไปในทาง Shopee เอง Lazada เองได้เลยนะครับ สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ
ใช่
ผมมีทั้งแบบกล่องเองแล้วก็แบบเป็นหลอดหลอดๆด้วยมีหลายสูตรนะครับ ผมทั้ง สาม สูตรเองไฟท็อกซี่นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามทั้ง สาม สูตรเองนะครับ ผมในเรื่องของดีท็อกช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าในเรื่องของการบวมโซเดียมเองต่างๆนะครับ ผมก็ฝากติดตามทั้ง
ใช่
PIRAMYST แล้วก็ไฟท็อกซี่ด้วยนะครับ